ดี walk นะ มาเที่ยวซื้อของค่ะท่านผู้ชมวันนี้
Look, this is the car. This is the car. Think like that one. That is what I wanted to buy.
เดี๋ยว
And I couldn't have 20,000 rand to buy that. Very nice.
วันนี้สามีก็แบกอย่างใหญ่หลวงนะคะ ได้รองเท้าของอาดิดาสนะคะวันนี้
My
happy มาก
wallet is very light now. I can carry easy. <laughs>
<laughs>
That car looked exactly like that, huh? Just it was like a brown.
เอีย ดูลิงด้วยเด้อกลัวลิง ทำให้เจ็บเท้า
Content.
<laughs> ช้อปปิ้งเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวกลับบ้านกัน เย็นนี้มาดูว่าพี่กัญญาได้อะไรบ้าง ก็เยอะแยะเนาะ โอเค
4, 5, 6 sets of shoes and a lot of other clothes. Very nice.
โอเค สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็พี่กัญญาที่เซาท์แอฟริกาใต้อีกแล้วนะคะ วันนี้เพิ่งกลับมาจาก ช้อปปิ้งนะคะ ก็มาดูกันว่าพี่กัญญาได้อะไรบ้าง ชาวไทยที่อยู่แอฟริกาใต้นะคะ อย่ามัวแต่อยู่บ้านนะคะ ช่วงนี้กำลังลดราคาค่ะ ออกไปเที่ยวกันนะคะ ออกไปเที่ยวไปเล่นกันนะคะ ช่วงนี้ก็ ของลดราคานะคะ จริงๆพี่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะซื้อของนะคะ ประหยัดค่ะท่านผู้ชมช่วงโควิดด้วยเนาะ มาดูกันค่ะว่าเขาลดอะไรกันบ้าง มาดูว่าพี่กัญญาได้อะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็เป็นรองเท้านะคะ คุณสามีก็พาไปช้อปปิ้งเนาะ ก็มาดูกันว่า 50% มันสวยไหมมันได้อะไรบ้างนะคะ พี่ได้รองเท้านะคะ อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้ก็ 1,000 นะคะ 1,000 เหลือครึ่งราคาก็เหลือคู่ละ500นะคะ นี่พี่กัญญาก็ได้มา1คู่ ค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะ จากคนไม่ซื้อของนะคะท่านผู้ชมก็หมดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ เห็นแล้วมันก็อดใจไม่ไหวนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นรองเท้าเด็กนะคะ คู่เหลือ200กว่าแรนนะคะ ไปแค่500บาทบ้านเราเนาะ นี่ค่ะ ของแท้นะคะ พี่ก็ไม่มีลูกไม่มีเต้านะคะ เห็นสวยๆงามๆพี่ก็จะซื้อไว้ให้หลานที่เมืองไทยเผื่อได้กลับไปบ้านไปช่องนะคะ ไปเที่ยวหาคุณแม่ พี่ก็มีอะไรติดไม้ติดมือเนาะ นี่กล่องที่2นะคะท่านผู้ชม ไปค่ะท่านผู้ชมไปเที่ยวไปเอาของถูกกันค่ะนานๆทีเขาจะลดราคานะคะ อันนี้ก็เป็นของพี่กัญญานะคะรองเท้าสำหรับวิ่งนะคะ นี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งค่ะใส่สบายมากนะคะ เบาเบาค่ะเบาสบายมาก ไม่รู้เห็นถนัดไหมพี่ก็ไม่เคยเนาะไม่เคยมาโชว์สินค้าแบบนี้นะคะครั้งแรกนะคะที่ทำแบบนี้ <laughs> ไม่ได้แปลว่ามั่งมีสีสุขร่ำรวยนะคะท่านผู้ชมเพียงจะบอกว่ามันถูกค่ะพี่ได้ของถูกมาค่ะที่มาให้ดูมาโชว์นี่นะคะเห็นถูกแล้วก็ไม่ต้องเอาคู่เดียวนะคะพี่ก็เอาหลายคู่เลยค่ะ เขาบอกว่าคนนานๆทีจะช้อปปิ้งนี่นะคะ <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสีดำนะคะ นี่ก็สีดำอีกคู่นะคะก็สวยอยู่เนาะ ก็ค่อนข้างจะสวยอยู่ นี่ค่ะอีกคู่ แล้วก็ยังมีอีกนะคะผู้ชมอันนี้ก็เป็นรองเท้าเด็กนะคะอันนี้ก็ ซื้อไปให้หลานที่เมืองไทยนะคะ มันไม่มีกล่องนะคะเป็นของที่เขาโละแล้วก็ว่าได้ไม่มีไซส์หรือว่าไซส์มันเล็กเกินไปนะคะ อันนี้ก็ราคาเป็นพันเหมือนกันนะคะแต่พี่ก็ได้มาคู่ละ250ค่ะ250นะคะท่านผู้ชมถ้าพี่ไม่ซื้อพี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนี่มันก็นิ่มนะคะ กันลื่นได้ดีมากเลยค่ะ สวยอยู่นะคะ นี่อีกคู่นะคะ อีกหนึ่งคู่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะอันนี้ก็ลดนะคะ ที่ซื้อมาก็ลดราคาทางนั้นนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ไปนะคะพี่ซื้อมาจากร้าน Waterfront นะคะใครที่อยู่เซาท์แอฟริกานะคะอย่าอยู่บ้านค่ะไปรีบไปค่ะไปเอาช่วงนี้กำลังลดนะคะ ช่วงนี้กำลังลดค่ะไปเลยค่ะท่านผู้ชมไว้เจอกันนะคะ ไปค่ะ